สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวนอนนาชาแนล นั่นมื้อนี้คือเปลี่ยนตาแปลกตาคือบ่ได้อยู่เฮียน หลังใหญ่คือหลังนอกมื้อนี้อยู่หลังในพี่น้อง เฮียนแม่เทพ
มื้อนี้บ่เห็นหุงพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยกินยาปวดหลาย
คนถามมาว่าสันยายเป็นจั่งใด
เออ
ว่าไอ้เห็นพยาบาลบอกว่าป่วยนะ ก็ถามมาหลายอยู่ยายเป็นจั่งใด
ยายกัน
อืม
หลงทีบหลงแดนห้ามวิกให้มากุ้มแม่เว้าไทย
อืม
มึงอย่ามากุ้มกูเว้าไทยกูเว้าบ่ได้กูหลงหน้าหลงหลัง
บอกได้ในคนป่วยติ
โอ้แม่หลงเว้ากลับแล้วมาคุยว่าซั่น
เอาเขาว่าเขาจะไปเอากระสาว่าใส่เสื้อผ้าแล้วมันก็เป็นบาลง
เว้าบ่อันนี้เว้าลบหน้าลบหลัง
ไม่ บ่ทันได้เปลี่ยนอยู่บ่ใบนี่คือว่ามัน <laughs> น้อย
มันหน่อยแต่ว่าเอาต่อดิ
โอ้โห คุยกับติ๊บข้าว
เออ หน่อยค่ะ
คนหน่อยตื่นแล้วคนหน่อยจักหน่อยป้าแจ๋วเพิ่นสิอาบน้ำให้พี่น้อง ไอ้
อันยายก็บ่ทันเซาดอกก็ยังเจ็บอยู่ แต่ว่าหั้นไข้กว่าเก่าจักหน่อยเพราะไอ้นี่มันคานนี่มื้อเราสิไปหาหมอเรากิ่งเอาอยู่กับเพิ่น มันไปออกน้ำบืนเทิงคานเทิงบืน
ก็ว่า ก็ว่ามื้อนั้นมื้อที่ผมเข้าไปโอ้สงสัยเป็นตาเมื่อยคัก
เมื่อยจั่งใดมันเดินมันบ่ได้ พลิกไปคือจั่งเขายังว่าคือคนลอกหนังไว้แล้วนี่นะคือเราลอกหนังหมูหนังหมาไว้แล้ว
ไปแล้วบ่ไปหาหมอ
ไปแล้วเอาไปมื้อนั้นล่ะ
อืม
บางทีก็ชวนไปดูโพดแต่ว่าบ่ไป มื้อนั้นไปย้านเจ้าของตายถ้าเพิ่นนั่นบอกฟังเด้อ
ก็ไปหั้นตั่ว
ย้านเจ้าของตายย้านหลานบ่ได้เงินสมาคมเดี๋ยวหยังซื้อสู่หมู่กิน
บ่ย้านเจ้าของตายเลยย้านหลานบ่ได้เงินสมาคมย้านตายก่อนนะก็เลยไปเฮ็ดสมาคมให้มันแล้ว
ย้านตายก่อน ไปให้มันเปลี่ยนชื่อสมาคมบ้าน
เห็น
ซั่นเด้เออ อันว้ามันแบบมันบีบมันบีบก็พอ
เฮ็ดแล้วแล้วบาดแล้วจะแม่นสิตายบาดแล้วว่า
อยู่ไสก็บ่ได้บ้านอืม
เห็นแพ้วว่าไอ้ห่วยอย่ามาตายเด้อมันสิยากว่าซั่น ไอ้อย่าตายว่าซั่น <laughs> ห้าม
เฮ็ดบุญอยู่นี่ติ เฮ็ดบุญให้แม่อยู่แม่สิมาตายวะนี่เขาบ่ให้ตายแล้ว
เออ
นั่น
ไผก็บ่ให้ตายเด้
เออไอ้บุญแม่เทพเรา
มันหนาขาวเลย
กำหนดมื้อใด
ความบุญบ้านเฮา
ของบุญบ้านเฮาว่าซั่น
บุญบ้านเรามันมีนาบ่แม่นบ่แม่นบ่
จ้า
เดี๋ยวมีงานล่ะเออ
ประมาณกลางเดือนนี่ล่ะ
อืม
เลยย้านหลานบ่ได้เงินมาให้ขางัวสู่คนกินก็เลยบืนไปบุญบาปบ่ได้ลงรถจักเที่ยเพิ่น
อืม
อันขึ้นไปหาเขา เขาก็อีแถวเดี๋ยวมันไปเว้าเนาะ
ห้ามตายโลด
เขาก็มาเซ็นอยู่รถพี่ไป
ห้าม
ห้าม
ธ.ก.ส.กับเขาก็มาเซ็นอยู่รถพี่โอ้ยจะมันขอบคุณเด้อล่ะเอ้ยซั่นแม่ใหญ่ อันอุ้มน้องนาริตาหลายบ่โอ้ยเขารู้จักเบิดเนาะ บ่แม่ก็บ่ได้อุ้มแม่อุ้มบ่ได้ล่ะเอ้ยว่าซั่นเนาะ
เลี้ยงนาฬิตามันใหญ่ซะเกินมันเป็นสาวซะเกินตัว
เออจั่งซั้น
บ่ตายเด้บักเล็กว่าเลี้ยงหลานบ่ทันใหญ่สิตายจั่งใดมันว่า
ห้ามตาย
ก็จั่งซั้นตั่วเนาะโอ๊ย
เลี้ยงมันกัน โตเกียวอีก
<laughs> หลานผมสิเป็นตาซังเนาะผมสิไอ้
ตาย กูแฮงนี่ว่าซั่นดอก
แฮ่งกินกินแฮ่งคักเด้บาดนี้แฮ่งเพิ่นค้านได้แฮ่งคักเด้บาดกินกินนี่
เพิ่นว่าอั่น
จังงานมันตัวเจียวสิไม่เลี้ยงอีก
<laughs>
แม่ว่าอย่างนี้อย่าคุ้มแม่แน่ล่ะสูแม่ว่าเนาะเพิ่น มึงจะเฮ็ดหยังมันว่าผมจะเอาอีกอยู่บ่ปอบมึงสิเอามึงก็สิมาเอาเดี๋ยวนี้แต่ว่าซั่นดอก
ก็
เอ้า
ตั้งแต่น้ำบ่ไหลเนี่ยมาอยู่พี้เลยแม่นบ่
อืม
ตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ
อืม
มันไหลแล้วเราก็สิมื้อ
สิเมื่อ
อืม
บ่มาสิอยู่
มื้อเช้านี่ก็เมื่อแล้ว
อืม
บ่มีผู้เบิ่งเรือน
น้ำไหลแล้วก็มื้อโลดล่ะ
แล้วก็เมื่อ
ปิดเรือน เหมือนบ่ทันได้เปิดเรือนโอ้บ่ทันได้มาตั่วยาย ไอ้ขี่กายไปแพ็กของฮ้วยบ่ทันได้เมียตั่วนี่ปิดเรือนแต่เก่าเปิดเรือนไว้
บ่ เอากินนี่ว่านี่
กินอีกแล้ว
ขนมเนี่ย
บ่ได้เดะพี่น้องมาหายายนี่ชวนกินนั่นกินนี่อันนั้นมานี่มาให้กินโลดเดะ
กินแล้วเนาะ แนวกินไหม
กินแล้วบ่ข้าวน่ะ
กินล่ะ กินอยู่นี่ลูกเอามาให้กินไงลูกมาบางสวยๆอยู่10
อืม
โมงนี่
อืม
กินหมดปลาสามสี่โต
ตัวพอสิแม่ใหญ่มาสิจะกลางโมงก็เลยสวยกลางม่องกลางม่องมาจังได้เฮ็ดจังได้มาให้กิน
ก็บ่ได้ว่า
จังได๋ก็เลย
ซี้นก็ซื้อไว้ครึ่งกิโลเมื่อวานนี่ว่าก็สิกินเป็นคือเก่า
อืม
กินแล้วก็ซีนนั่น
บ้านนี้เอาบ่ได้กินซี้น
ข้างหลังเป็นหยัง
บ่อย่าอยากซีนผู้เฒ่าซั่นดอกกินปลากินหยังไป
ว่าจะบ่เคยลูก
แม่นย่อยง่าย
ย่อยง่ายเออ
เอากะ
โอ๊ยอย่าว่าแต่ผู้เฒ่าเถาะ
เป็นผู้หนุ่มผู้สาว
ผู้หนุ่มผู้หนุ่มคือกันซุมื้อนี้กินจิ้นเอ้า
หมู่บ้านท้องอืดย้อนเด้ติ
โอ๊ยก็หลายคนอยู่เดะกินไอ้ บ่ไหวว่ากินซี้น
อืม
กินแล้วมันบ่ย่อยหั้นนะกินแล้วมันอืดห่าลางคนมันอืด
บ่มันหนักท้องเนาะ มันบ่คือเรากินปลากินหยัง
อันว่าสิเอา
บ่คือกินปลา
เด้
อันมาให้เขาล้วนนี่แค่ออนบางซี่ให้แม่ป้าล้วนมือนั่นแม่ป้าเพิ่นว่าบ่เคยล้วนมือแข็งจอดกอดโอ้ยสิได้เด้
มันหนักท้องตัวกิน
น้ำมาตั้งไว้
คือนานกินเบิดแท้เหอ
อืม
หือ คือนานกินเบิดแท้
กินเรื่องฟัง
อย่ามายิ้มใส่ <laughs> กินให้มันเบิด เจ้าเขา
กินเรื่องฟัง
หือ
อืม
เจ้าเขา
ก็จะเดินตากแดดยังแสบเพิ่ม
ถือหม่องมาเพิ่น
บ่ไอ้ใส่มุ้งนั่นล่ะ
อืมใส่หมุงอ๋อใส่หมุงก็ถือปลากระเดือดซะบ่
ว่ามันเข้าอยู่เดะ
อืม มันสั่นได้ติดใส่หมุง
แซ่บบ่ หือ
แค่ติจ้าตัว
แซ่บบ่ อาบน้ำ
หรือเปียกเปียก
อาบน้ำนอนกินนมสว่างใส่กิบ
อืม อืม
โพดโพมาโลมาถังกิบเพิ่น
อืม
ยกขึ้น
อ้าว
เอาขึ้น
อืม
เอาไหม
อืม
เอาไหมเมื่อยเมื่อยเมื่อยลูกเมื่อยเมื่อยเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยก่อน
อืม
เซาเมื่อยก่อนเซาเมื่อยก่อนโอ้ยเซาเมื่อยก่อน ชุบ ยาอมนิ้ว ไม่อมนิ้วฮ่า ให้ไหนบัน ให้ไหนฮือฮือมันกวมได้ ฮือมันกวมได้ ไปใส่บัตร เอาก่อนเลย เฮ้ยไปอีกแล้ว
อืม
ไปอีกแล้ว
วาย วายศูนย์ละบานบ่ล่ะโอ้ยศูนย์แล้วศูนย์แล้วศูนย์แล้วบ่ เฮ้ย
ไอ้ละไอ้ละเอาจึง
อืม
อึบอึบ เอาพลิกลูกอืออือเอาบาดนี่ เอาไปยังไงบาดนี่
อืม
ไหนเอายกคอขึ้นบาดนี่
ไปดอกคันลุกปานนั้น
กระดึบบาดนี่
นี่ยังมือข้างนี่บ่ทันได้อันเป็นปานใด มือข้างนี่บ่ทันได้อันนี้หูขึ้นบ่ทันเป็น
ถนัดซ้ายบ่นี่เหรอ ยังไง
อืม กำลังสิเฮ็ด อืมอืมกำลังสิเฮ็ด
ให้เดาให้เดากระดึบเอากระดึบเอา ยกคอขึ้นลูก
อืม อืมอีหล่าต้องเอามือทางนี้ไปซะก่อน
เออยังสั่นแต่ลูกยกคอขึ้น
มันจั่งสิยกคอขึ้นได้
เออมาเมื่อยเมื่อย
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
เออ
เมื่อยแล้วคอแท้แล้วบ่
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
ฮะ
เมื่อยลูกเมื่อยเอ้ยหลาเมื่อยลูก เมื่อยลูกเมื่อยไปแล้วเนาะ ไปแล้วเนาะ
เพิ่นเปิดเบิ่งน้ำมันมีหลายเติบแล้วบ่เพิ่น
หลายอยู่หลายอยู่ ปันไปไปนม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 มามามาเอามากินนมกินนมก่อนเอา เอามามา เอานี่นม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 เอานมนมนม นมนมนมให้รางวัลให้รางวัล ให้รางวัลนั่นไอ้นมนมอันนึงบ่แล้วก็นิ้วโป้อันนึงบ่ลูก <laughs> บ่พอบ่หือ หือเมื่อยเมื่อยให้รางวัลเมื่อยให้รางวัล
เศร้าแงบแงบเลยมันเมื่อยขึ้นมัน
พักผ่อนเศร้าเมื่อยกันเศร้าเมื่อยกันอืม
เมื่อยมัน เศร้า
อืม
เพิ่งนอน
อื
แต่ว่ามันมัก
ก่อน
มเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว เก่งแล้วยังไงก็ค้านกินกินแล้ว อืมคนจั่งใดมันเก่งคักอืม แม่น3 เดือนอยู่บ่นี่
อยู่อันอยู่ทุ่งก็บ่ได้ลูกเด็กบ่ได้ลูกสวย
หือ หือ
อยู่
แม่นอยู่จ้าตัว3 เดือนกว่าแล้วเนาะ
แม่น 3 เดือนบ่นี่คือ
วันที่12
ว่ามัน4-5 เดือนแต่เหรอ
3 เดือน
คือสิขวมสิคลานไวแท้
อีกวันที่12ที่เอา19 ก็ได้4
แม่นนะ
เดือนแล้ว
แม่นบ่
แล้วน้อยก็เว้าเป็นตัวนี้
เนี่ยตีคิ้วใส่อีกอืม อืม อืม
แม่ก็เอิ้นอีพ่อเพิ่นเป็นแล้วตัว
เก่งลูกเก่งเก่งเก่ง เก่ง
อันเพิ่นเฮ็ดหลังบางใหญ่บ่เพิ่นมันปลูกขึ้นอีกหลังสองก็ใหญ่อยู่บ่
อันไหน
อันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันปลูกขึ้นอีกใหญ่อยู่แม่นบ่
หลังจอดรถบ่
เออ
ก็บ่ใหญ่ปานใดล่ะก็จอดสามห้อง แล้วก็ห้องน้ำ
สามห้องนี่เขาแอมบ่จักห้อง
ไอ้ บ่ซอยห้องน้อยสามห้องอะนะแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เป็นหม้องจอดรถนะก็เฮ็ดยาวข้างกำแพงไปนะ
อ๋อ อืม
ยาวข้างกำแพงไปหั้นล่ะก็มีห้องน้ำแล้วก็ห้อง น้อยเอาเจาะสามห้อง เพราะว่าไว้แขกไปไทมาเดี๋ยวมานอนพักมานอนนี่นะ เออไผมาเยี่ยมมายามเนาะ เนาะอีหนูเนาะ
เพิ่นเฮือนบ่มีหม้องนอนเตียงเดียวนะ
มาอืม
เบิดหลายแหละเบิดเท่าไหร่เบิดหลายล้าน3 ล้าน